โยนไกลๆ ใครกลัวก็อดกินเด้อ อด
มันตัวไปแล้วบ้าบ้า
ฮะ วันนี้กระโดด เดี๋ยวว่าซิ่งไปเลย วันนี้เอารถวันนี้ไปมั่น เดี๋ยว
ลงก่อนลงก่อน
ลงก่อนลงก่อนพ่อจ๋าว่าเอ้ยพ่อจ๋าจะทำที่นั่งให้โอเคสัญญา
ต้นไหนอ่ะ
เดี๋ยวทำให้โอเนซ้อนได้เลยแค่นี้
เอ็ด
ดอกหางแมว คันสีส้มอีก โอเคเฮ้ยอย่าไปทางหญ้าดิไปทางดีๆดิเฮ้ย มันก็ยากเกินตรงนี้
นะรถไปชนเพราะว่าเรา
เบรกเบรกเบรกรอให้รถไปก่อน